ขนมอะไรครับเนี่ย โอ้โห ขนมใหม่ล่าสุดนี่นะ
วันนี้นะครับมีสปอนเซอร์ใจดีนะครับมาช่วย นะก็คือ ขนมปังฟริทซีนั่นเองนะครับถามว่าเดี๋ยว เราจะ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับใครทำได้ให้ไปเลยนะโอเค พร้อมนะ ให้แสดงความสามารถทีละคนนะครับเป็นอะไรก็ได้นะโอเคอ้าวเริ่ม
ได้ละหนูได้ละ
อะไร
ทำใหญ่
อะไรอ่ะ
ครูร้องเพลงได้คือเพลงเอง
ฮะ
หมดแล้วหนูร้องเพลงได้โอ้
หรือจะทำอะไรครับ เมื่อกี้หนูพูดว่าจะทำอะไร
ทำธรรมชาติครับ
ธรรมชาติทำเป็นธรรมชาติอ้าวบอกเลยครับ
คุณปู่ก็ไปได้
โหเห็นหน้ากล้องแล้ว อ้าวหนูจะทำอะไรครับเมื่อกี้ เขิน หนูทำอะไรครับ
ก็ฟังเดี๋ยวเรา
วาดรูปบนกำแพงเหรอ วาดรูปบนกำแพง มันปรับ100นะ
ไม่ใช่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 
หนูแค่อะไรนะ อ๋อหนูเขียนกันบ้านต่ออ่ะอ้าวเร็วรับ
เยี่ยมแล้วตายได้หมด เยี่ยมแล้วตายไม่ทันนะคะก็คือเยี่ยมมาแล้วหัวแตก
ทำไงก่อนไว้ก่อน โอเค
แกะกินเลย
อ้าว ไม่เอา ทำไมไม่เอา
หนูไม่ชอบอ่ะ
อ๋อหนูไม่ชอบหวานโอเคไม่เป็นไรครับอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
กินแบบนี้ค่ะ
อ่า
ใส่ลงไปเลยค่ะ มากินพี่เล็ก
ใส่เลย เมื่อกี้จะทำอะไรอ่ะ
ก็ใส่
<laughs> ใส่แล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยแล้ว
กินให้ดูกินให้เลยกินให้ดู
เดี๋ยวก่อน
ให้ผู้ชมดูเลยอ่ะ
โอ้โห
ใส่หมดเลย แล้วก็ไปทิ้งขยะ
ถ้าอ่านกินก่อนกินก่อน
อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยอ่ะอร่อยไหมได้กินหรือยัง ยังไม่ได้กินนะอ่ะ โอเคครับ ต้องไปกินข้างล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ศิลปะนะครู ผมดูโคตรซ่าเลยอ่ะ ไม่กินเหมือนกัน ไม่ไหวเลยอ่ะ ผมไม่ไหว กินน้ำแทน หนูกินน้ำโค้เลยอ่ะ กินน้ำเขียวขวด ไม่ใช่น้ำโค้เลยอ่ะ กินน้ำโค้เลยอ่ะ กินน้ำโค้ กินน้ำโค้อ่ะ
อ้าวทุกคนทำงานได้แล้วครับอ้าวต่อนะ ไม่รู้อ่ะ